มดข่าวพาเพลิน สวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ชาวเน็ตเข้ามาถูกใจไม่คิดว่าจะถามประโยคนี้ ปุ้มปุ้ยโผล่ถาม กรณีโครงการอาหารกล่องหนึ่งล้านชุดของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน เน้นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด สิบ จังหวัด ท่ามกลางโลกออนไลน์ต่างถกประเด็นนี้กันอย่างร้อนแรง งานนี้ปุ้มปุ้ยพรรณทิพาภรรยานักร้องหนุ่มกวิน ได้แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกัน โดยไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของเพจหนึ่งที่ลงข่าวนี้ว่า ต้องลงทะเบียนไหมคะ ทำเอาขึ้นท็อปเมนต์ของโพสต์ ชาวเน็ตต่างเข้ามาถูกใจและแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมเป็นจำนวนมากครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไวรัลฟิตโปครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ